สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราในค่ำคืนนี้อีกครั้งนะครับ คืนนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบาย แต่ผมหวังว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกหนาวลึกลงไปถึงกระดูกสันหลังกันเลยทีเดียวครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่คนเราใกล้จะหมดลมหายใจ วินาทีสุดท้ายของชีวิตที่ลมหายใจกำลังจะแผ่วลงไปทุกที พวกเขาเห็นอะไรกันแน่ เป็นคำถามที่อยู่คู่กับมนุษย์เรามานานแสนนานนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของพยาบาล หรือคนที่เคยดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย พวกเขามักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนใกล้ตายมักจะมองเห็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วกลับมาหา บางคนก็บอกว่าเห็นพ่อแม่ที่เสียไปแล้วมายืนรอที่ปลายเตียง บางคนก็บอกว่าเห็นปู่ย่าตายายมายิ้มให้ มาชวนให้ไปด้วยกัน ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอบอุ่นหัวใจนะครับ เหมือนกับการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิต จะมีคนที่เรารักมารอรับเราอยู่ข้างหน้า เป็นการจากลาที่ไม่ได้โดดเดี่ยวอ้างว้าง แต่คุณผู้ฟังเคยฉุกคิดกันบ้างไหมครับ ว่าถ้าหากสิ่งที่มาปรากฏกายให้เห็นในวาระสุดท้ายนั้น ไม่ใช่ญาติพี่น้องที่เรารักล่ะ ถ้าหากสิ่งที่ยิ้มให้เราเชื้อเชิญให้เราไปด้วยกันนั้น มันเป็นเพียงบางสิ่งที่สวมรอย ปลอมแปลงใบหน้าที่คุ้นเคย เพื่อหลอกล่อให้เราตายใจ แล้วพาเราไปยังสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าความตายเสียอีก เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นประสบการณ์ตรงของชายคนหนึ่ง ที่ได้เฝ้าดูวาระสุดท้ายของคุณย่าของเขา จนวินาทีสุดท้าย และมันได้เปลี่ยนความเชื่อของเขาเกี่ยวกับโลกหลังความตายไปตลอดกาล เรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อนครับ ตอนที่คุณย่าของเขาเริ่มล้มป่วยด้วยโรคชรา อาการของคุณย่าทรุดลงเรื่อยๆ จากที่เคยเป็นหินแกร่ง เสาหลักของบ้าน ก็ค่อยๆ อ่อนแรงลง จนลุกไปไหนมาไหนไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องนอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน โดยมีลูกๆหลานๆผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลอย่างใกล้ชิด บ้านของคุณย่าเป็นบ้านไม้ทรงไทยเก่าแก่หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ในต่างจังหวัด บรรยากาศรอบบ้านค่อนข้างเงียบสงบ มีสวนผลไม้ร่มรื่นอยู่ด้านหลัง ในตอนกลางวันบ้านหลังนี้จะดูอบอุ่นและน่าอยู่มากครับ แต่พอตกกลางคืน ความมืดและความเงียบก็ทำให้บ้านหลังใหญ่ดูเวิ้งว้างและน่ากลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก โดยเฉพาะห้องนอนของคุณย่าที่อยู่ชั้นล่างสุดของบ้าน เป็นห้องที่ค่อนข้างอับ และมีแสงสว่างส่องถึงน้อยที่สุด ในช่วงแรกของการป่วย คุณย่ายังพอมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน พูดคุยรู้เรื่อง จำลูกหลานได้ทุกคน แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาการของคุณย่าก็เริ่มแย่ลง สติเริ่มเลอะเลือน บางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่อง บางครั้งก็จำใครไม่ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนในวัยนี้ที่ป่วยหนัก ลูกหลานทุกคนก็พยายามทำใจ และดูแลท่านให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น ขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังจะเข้านอนกันหมดแล้ว จู่ๆก็ได้ยินเสียงคุณย่าพูดคุยคนเดียวอยู่ในห้องนอน ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าท่านอาจจะละเมอหรือสับสนตามประสาคนป่วย แต่เมื่อลองแอบฟังดูดีๆ ก็พบว่าท่านกำลังพูดคุยกับใครบางคนอยู่จริงๆ น้ำเสียงของท่านดูมีความสุข เหมือนกำลังคุยกับคนที่คุ้นเคยและคิดถึงมากๆ เมื่อลูกสาวคนโตของคุณย่า ซึ่งก็คือคุณป้าของเจ้าของเรื่อง ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปดู ก็เห็นคุณย่านอนยิ้มอยู่บนเตียง สายตาของท่านจ้องมองไปยังมุมห้องที่ว่างเปล่า แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พี่มาแล้วเหรอจ๊ะ ฉันคิดถึงพี่เหลือเกิน คำว่าพี่ที่คุณย่าพูดถึงทำให้ลูกหลานทุกคนเข้าใจได้ในทันที ว่าท่านกำลังหมายถึงคุณปู่ที่เสียชีวิตไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ตอนที่คุณปู่ยังมีชีวิตอยู่ คุณย่าจะเรียกคุณปู่ว่าพี่เสมอ ภาพที่คุณย่านอนยิ้มและพูดคุยกับวิญญาณของคุณปู่ทำให้ลูกหลานบางคนถึงกับน้ำตาซึม พวกเขาเชื่อว่าคุณปู่คงจะมารับคุณย่าไปอยู่ด้วยกันในภพภูมิที่ดี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกคืนครับ คุณย่าจะเริ่มพูดคุยกับคุณปู่ในช่วงเวลาดึกสงัด บางคืนท่านก็หัวเราะคิกคักเหมือนตอนเป็นสาวๆ บางคืนก็เล่าเรื่องราวในแต่ละวันที่ได้เจอให้คุณปู่ฟัง ถึงแม้จะไม่มีใครมองเห็นคุณปู่ แต่ทุกคนก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อบอวลด้วยความรักและความผูกพัน มันทำให้ความโศกเศร้าจากการที่จะต้องสูญเสียคุณย่าไปในไม่ช้า ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างน่าประหลาด ทุกคนเชื่อว่าคุณย่าจะไม่ได้จากไปอย่างโดดเดี่ยว แต่เรื่องราวที่ควรจะจบลงอย่างสวยงามนี้ มันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ เจ้าของเรื่องซึ่งเราจะขอเรียกชื่อสมมุติว่าคุณอาม เขาก็เป็นหนึ่งในหลานที่มาช่วยดูแลคุณย่าในช่วงนั้นเหมือนกัน ตอนแรกคุณอามก็รู้สึกเหมือนกับคนอื่นๆในบ้าน คือรู้สึกดีใจที่คุณย่าจะได้พบกับคุณปู่อีกครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน คุณอามก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่คุณย่าแสดงออกมา เวลาที่คุณย่าพูดคุยกับสิ่งที่ท่านเชื่อว่าเป็นคุณปู่นั้น ในบางครั้งแววตาของท่านไม่ได้ดูมีความสุขเลย แต่มันกลับฉายแววของความหวาดกลัวออกมาจางๆ ท่านจะยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูฝืนๆ เหมือนคนกำลังพยายามทำตัวให้เป็นปกติ ทั้งๆที่ข้างในกำลังหวาดหวั่น และบางครั้งคุณอามก็ได้ยินคุณย่าพูดประโยคแปลกๆออกมา อย่างเช่น ทำไมวันนี้หน้าตาพี่ดูหมองคล้ำจังเลยล่ะจ๊ะ หรือพี่ไปทำอะไรมา ทำไมตัวถึงเย็นแบบนี้ คำพูดเหล่านี้ทำให้คุณอามเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมันไม่เหมือนกับคำพูดของคนที่กำลังมีความสุขที่ได้เจอคนรักเลยแม้แต่น้อย ความสงสัยของคุณอามยิ่งเพิ่มมากขึ้นในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งเฝ้าคุณย่าอยู่ตามลำพังในห้องนอน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด บรรยากาศในห้องเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วๆของคุณย่าได้อย่างชัดเจน จู่ๆ คุณย่าก็ลืมตาขึ้นมา แล้วหันไปมองที่มุมห้องเดิม ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาเล็กน้อยว่า พี่ วันนี้พี่ดูแปลกๆไปนะ คุณอามใจหายวาบ เขานั่งตัวแข็งทื่ออยู่ข้างเตียง ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว คุณย่าพูดต่อ ทำไมพี่ไม่พูดไม่จาเลยล่ะ ยืนนิ่งทำไมแบบนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของคุณย่าที่เริ่มจะติดขัด คุณอามรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง มันเป็นความเย็นที่ผิดปกติ ไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ แต่เป็นความเย็นที่เหมือนกับออกมาจากช่องแช่แข็ง คุณย่าเริ่มตัวสั่นน้อยๆ สายตาของท่านยังคงจับจ้องอยู่ที่มุมห้อง พี่จ๋า อย่ามองฉันแบบนั้นสิ ฉันกลัวนะ ประโยคนี้ทำให้ขนที่คุณอามลุกสู้ไปทั้งตัว คุณปู่ที่เขารู้จักเป็นคนใจดีและรักคุณย่ามาก ไม่มีทางที่คุณปู่จะทำสายตาที่น่ากลัวใส่คุณย่าได้แน่นอน ในตอนนั้นเองที่คุณอามเริ่มตระหนักได้ว่า สิ่งที่คุณย่ากำลังมองเห็นอยู่ อาจจะไม่ใช่คุณปู่จริงๆ ก็เป็นได้ คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้า คุณอามนอนไม่หลับทั้งคืน ความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัวของเขา สิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงมาในร่างของคุณปู่ และมันต้องการอะไรจากคุณย่าของเขากันแน่ วันรุ่งขึ้น คุณอามตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้คุณป้าฟัง แต่คุณป้ากลับหัวเราะแล้วบอกว่าเขาคงจะคิดมากไปเอง คนป่วยหนักก็มักจะมีอาการสับสนเลอะเลือนแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา ท่านอาจจะฝันร้ายหรือเห็นภาพหลอนไปเองก็ได้ ไม่มีใครในบ้านเชื่อเรื่องที่คุณอามเล่าเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนยังคงปักใจเชื่อว่านั่นคือวิญญาณของคุณปู่ที่มารอรับคุณย่าทำให้คุณอามรู้สึกโดดเดี่ยวและอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก เขาอยากจะช่วยคุณย่า แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ในเมื่อไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคน หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา อาการของคุณย่าก็ดูเหมือนจะแย่ลงทุกที ท่านเริ่มไม่พูดคุยกับใคร เอาแต่นอนนิ่งๆ จ้องมองเพดานด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่ในทุกๆคืน สิ่งนั้นก็จะกลับมาหาท่านอีกครั้ง คุณอามซึ่งรับหน้าที่เฝ้าไข้ในตอนกลางคืนเป็นส่วนใหญ่ ได้แต่เฝ้ามองดูคุณย่าของเขาด้วยความเจ็บปวด ท่านจะเริ่มมีอาการกระสับกระส่าย ตัวสั่น และบางครั้งก็ร้องไห้ออกมาเงียบๆ เหมือนเด็กที่กำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างสุดขีด ท่านจะพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า ไปเถอะ อย่ามาเลย ฉันยังไม่อยากไป หรือที่นั่นมันมืด ฉันไม่อยากไป แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านนอกจากคุณอาม เพราะเสียงของท่านแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน คุณอามเคยลองเปิดไฟให้สว่างทั่วทั้งห้อง ลองนำพระเครื่องที่คุณปู่เคยแขวนติดตัวมาวางไว้บนหัวเตียงของคุณย่า แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้น สิ่งนั้นยังคงมาปรากฏตัวให้คุณย่าเห็นทุกคืน และความหวาดกลัวของท่านก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงคืนแห่งความทรงจำอันน่าสยดสยอง คืนที่คุณอามจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต คืนนั้นฝนตกหนักมากครับ ฟ้าร้องคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเป็นระยะระยะ บรรยากาศในบ้านดูน่ากลัวกว่าทุกคืนที่ผ่านมา อาการของคุณย่าทรุดหนักลงอย่างเห็นได้ชัด ท่านหายใจหอบถี่ ชีพจรเต้นอ่อนลงจนแทบจะจับไม่ได้ ลูกหลานทุกคนมารวมตัวกันอยู่ในห้องนอนของคุณย่าด้วยความรู้สึกหดหู่ ทุกคนรู้ดีว่าคืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของท่านแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังสวดมนต์ภาวนาขอให้คุณย่าจากไปอย่างสงบ จู่ๆ คุณย่าที่นอนแน่นนิ่งมาตลอดทั้งวันก็ลืมตาโพลงขึ้นมา ดวงตาของท่านเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ท่านจ้องเขม็งไปยังมุมห้องเดิม ปากของท่านอ้าค้างเหมือนจะกรีดร้อง แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงลมหายใจที่ติดขัดอยู่ในลำคอ ทันใดนั้นเอง ไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบลง พร้อมกับเสียงฟ้าผ่าที่ดังเปรี้ยงลงมาใกล้ๆ ความมืดและความโกลาหลเข้าครอบงำทุกคนในทันที เสียงคนร้องอุทานด้วยความตกใจดังระงมไปทั่วห้อง คุณอามซึ่งนั่งอยู่ใกล้สวิตช์ไฟฉุกเฉินที่สุด รีบควานมือไปเปิดมันอย่างรวดเร็ว แสงสลัวจากไฟฉุกเฉินสาดส่องไปทั่วห้อง เผยให้เห็นภาพที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง คุณย่านั่งตัวตรงอยู่บนเตียงครับ ทั้งๆที่ท่านไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัวเองมาหลายวันแล้ว ดวงตาของท่านยังคงเบิกกว้างจ้องมองไปยังมุมห้อง ปากของท่านขมุบขมิบพูดอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ รอยยิ้มที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของท่าน มันเป็นรอยยิ้มที่กว้างจนแทบจะฉีกไปถึงใบหู เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความสุขเจือปนอยู่เลยแม้แต่น้อย มันเป็นรอยยิ้มของความวิปลาสและสยดสยองอย่างถึงที่สุด คุณป้าของคุณอามร้องไห้ออกมา แล้วโผเข้าไปกอดคุณย่า แม่คะ แม่เป็นอะไรไป ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องกลัว ลูกอยู่นี่แล้ว แต่คุณย่ากลับไม่สนใจใครเลย ท่านยังคงจ้องมองไปยังมุมห้องที่ว่างเปล่า แล้วก็เริ่มหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะของท่านแหบแห้งและเย็นเยียบ มันดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งห้อง ท่ามกลางความเงียบงัน ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุกขึ้นไปอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็ได้เวลาแล้วสินะ คุณย่าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่เสียงของท่านเอง มันเป็นเสียงทุ้มต่ำและแหบพร่า เหมือนเสียงของคนแก่ผู้ชาย รอมันนานเหลือเกิน รอวันที่แกจะอ่อนแอที่สุดแบบนี้ ทุกคนในห้องนิ่งอึ้งไปกับสิ่งที่ได้ยิน ไม่มีใครกล้าขยับตัวแม้แต่น้อย มีเพียงเสียงสะอื้นของคุณป้าที่ยังคงดังอยู่เบาๆ แกจำฉันได้ไหม เสียงนั้นพูดต่อผ่านร่างของคุณย่า จำได้ไหมว่าเคยทำอะไรกับฉันเมื่อ 50 ปีก่อน คุณอามใจหายวาบ เขานึกถึงเรื่องราวที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังลางๆ ว่าสมัยสาวๆ คุณย่าเคยมีคนรักเก่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณปู่ แต่สุดท้ายคุณย่าก็เลือกที่จะแต่งงานกับคุณปู่ทำให้ชายคนนั้นเสียใจมาก และผูกคอตายในสวนหลังบ้านของคุณย่านั่นเอง หรือว่าเสียงนี้จะเป็นเสียงของชายคนนั้น คุณย่าเริ่มมีอาการชักกระตุกอย่างรุนแรง ดวงตาของท่านเหลือกขึ้น จนเห็นแต่ตาขาว ฟองน้ำลายฟูมปาก ร่างของท่านเกร็งกระตุกอยู่บนเตียง ในขณะที่เสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองนั้น ยังคงดังก้องออกมาจากลำคอของท่านไม่หยุด ฉันจะพาแกไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ในที่ที่มืดมิดและหนาวเหน็บ เหมือนกับที่ฉันเคยอยู่มาตลอด ฮ่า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  นั่นคือประโยคสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินจากปากของคุณย่า ก่อนที่ร่างของท่านจะกระตุกเฮือกเป็นครั้งสุดท้าย แล้วแน่นนิ่งไป ลมหายใจของท่านได้หมดลงแล้ว ท่ามกลางความตกตะลึงและเสียขวัญของทุกคนในบ้าน ทันทีที่คุณย่าสิ้นใจ ไฟที่ดับไปก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งและน่าขนลุกเมื่อครู่ได้หายไปจนหมดสิ้น เหลือทิ้งไว้เพียงร่างที่ไร้วิญญาณของคุณย่าที่นอนตาเบิกโพลงอยู่บนเตียง และความทรงจำอันน่าสยดสยองที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านไป งานศพของคุณย่าก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ลูกหลานทุกคนยังคงอยู่ในอาการช็อก ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นอีกเลย เหมือนกับว่าทุกคนต่างพยายามจะลบมันออกจากความทรงจำ แต่สำหรับคุณอามแล้ว ภาพของคุณย่าในคืนนั้นยังคงติดตาตรึงใจเขาอยู่ไม่หาย เขามั่นใจว่าสิ่งที่มาเอาชีวิตของคุณย่าไปในคืนนั้น ไม่ใช่คุณปู่ที่ทุกคนเข้าใจอย่างแน่นอน มันคือวิญญาณอาฆาตของชายคนรักเก่าของคุณย่าที่รอคอยการแก้แค้นมานานแสนนาน มันสวมรอยเป็นคุณปู่ เพื่อหลอกล่อให้คุณย่าตายใจและอ่อนแอลง ก่อนจะเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาในวาระสุดท้าย แล้วลากดวงวิญญาณของคุณย่ายังขุมนรกที่มืดมิด เรื่องเล่าจากคุณอามก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้ง ว่าความเชื่อที่ว่าคนใกล้ตายจะมองเห็นญาติที่ล่วงลับไปแล้วมารับนั้น มันเป็นเรื่องจริงเสมอไปหรือไม่ หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ที่ซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวกว่าความตายกำลังรอคอยเราอยู่เบื้องหน้า โดยสวมใส่ใบหน้าที่เราคุ้นเคยและไว้ใจที่สุด เอาเป็นว่า คืนนี้ก่อนนอนก็ลองหันไปมองที่มุมห้องของคุณดูสักหน่อยนะครับ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่กำลังยืนรอคุณอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังทุกท่าน